สบายดีพี่น้อง มาพี่น้อง เข้ามาฟังคลิปมื้อนี้ บ่มีหยังเนาะพี่น้อง มาฟัง เมื่อคืนนี้ก็ไปไลฟ์คลิป ก็บ่คักปานใดพี่น้องเนาะ ก็ได้ไปเฝ้าพ่อบ่สำบายพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดคลิปแล้วก็ไปเฝ้าพ่อเนาะ บ่สำบาย ก็มีใครแน่พี่น้อง มีพี่น้องมาแต่บ้านกุกองลอเนาะ มาเฝ้าลูกหลานเพิ่นหั่นละ มาเฝ้า เฮาก็กินข้าวกินน้ำ เฮ็ดคลิปแล้ว แล้วก็ไป คลิปนี้ก็สำคัญที่ว่าพี่น้องได้เฮ็ดเนาะ ก่อนได้เฮ็ดอยู่ตลอดพี่น้องเนาะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้ บ่เฮ็ดก็เรียวมันก็บ่ส่ง ติ๊กต็อกมันก็บ่ส่ง ขาดบั้นขาดตอน แต่ว่าได้มา ก่อนสิไปไสก็ได้มาโพสต์คลิปพี่น้อง มาโพสต์คลิปให้บริษัทเนาะ เป็นนายหน้าให้บริษัทแอปดอกลิด ก็หาเงินนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักทายเข้ามาเนาะ มาเมื่อคืนนี้ก็ไปนอนเมื่อคืนพี่น้องเนาะ นอนพ่อ เฝ้าพ่อเป็นครูเป็นจัง เฒ่าแล้วเนาะ นอนเป็น 5-6 ปีแล้วพี่น้อง นอนทับเส้นประสาท บ่ได้ลุกบ่ได้นั่งเนาะ อย่างซั่นก็ มื้อนี้ก็เฮ็ดคลิปแล้วก็สิไปนอนเฝ้าพ่อเฝ้าแม่เนาะ ไปนอน ไอ้น้องหลายก็มาเนาะ เฮาก็ได้เขานอน
สวัสดีค่ะ
มาในนั้นพี่น้อง
แอปเปิล
ไอ้น้องบ่อยู่ก็เฮาไปเนาะ แล้วก็ได้มาเฮ็ดแอปดอกลิดพี่น้องเนาะ ก็เพื่อหยังพี่น้อง การหาเงินหาคำก็จะให้พี่น้องติดตาม ถ้าเห็นก็กดไลค์กดแชร์ให้แด่พี่น้อง นำบริษัทหรือนำพ่อนำแม่ก็ให้ถ่ายรูปลงเฟซ หรือว่าเฮ็ดคลิปให้พี่น้องติดตามบุญคุณ ให้ค้ำให้ยูเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นแข็งแรง หรือว่าอยู่นำเฮาได้ส่ำใดก็อยู่เนาะพี่น้องเนาะ จั่งซั้นก็เฮาก็เว้าหยังบ่ได้เรื่องการล้มการตาย ก็พ่อแม่ก็ไผก็แพง แพงไปหยังบ่ไปเฝ้าพ่อแม่ เป็นหยังบ่ไปเลี้ยงไปดูเพิ่น มันของธรรมชาติพี่น้อง มันมีผู้หนึ่งเลี้ยงแล้วก็เนาะ ผู้ที่สองที่สามก็ห่างๆ ก็เบิ่งกันห่างๆ เนาะ บางคนก็เอ้ยว่าแพง บางคนก็พ่อแม่ใกล้สิตายละไห้ เฮาบ่ไห้นะพี่น้อง เฮาบ่ไห้ ไห้เพิ่นหยังเนาะ มีแต่ว่าบอกเพิ่นตั้งสติ ตั้งจิตตั้งใจ คิดเอาเนาะ ความพุทธเจ้าเพิ่นเว้า ครูบาอาจารย์ว่าคือใดๆ ตั้งใจแบบใดก็เฮาก็มีแต่ให้ตั้งใจแบบนั้นเนาะ เฮาก็บ่ไห้บ่ฮ้องพี่น้อง ถ้าเพิ่นหมดไปก็ เฮาก็บ่ไห้บ่ฮ้อง ย้อนหยัง ก็ย้อนว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ ผ่านเสิกผ่านเสือมา เฮาเสียใจแต่แนวหนึ่งพี่น้อง เสียใจแนวใด เสียใจว่าพ่อเฮาเคยเป็นทหารมาเนาะ เคยเป็นทหารมาแล้ว บ่ได้เงินบำเหน็จบำนาญหยัง อันนี้แหละเฮาละท้อใจแนวนั้นเนาะ เพื่อกอบกู้ประเทศชาติมาแล้ว มาวันเฒ่ามาแล้วบ่มีเงินเบิ่งแยงเพิ่น ซุกยู้เพิ่นหั่นน่ะ แล้วท้อใจหน่อยหนึ่งแนวนั้นเนาะ จั่งซั้นก็บ่แม่นว่าเว้าให้เจ้าให้นายดอก แต่ว่าบ่ได้เว้าให้ไผเนาะ แต่ว่าเพิ่นไปทหารไปล้าๆ พี่น้อง จนตาบอดตาจีกเนาะ ตาก็บอด เป็นทหาร เป็นตีเสิกอยู่อันนี้นะพี่น้องเอ้ย บ้านหยังล่ะ เว้าบ้านนี่นะ บ้านกายคำบุญไปบ้านป่าเป็นหยังก็อยากออก ที่ก็ย้อนหยัง บุญไผบุญมันเนาะพี่น้องเนาะ แล่นแล้วก็บ่ได้ เอกสารบ่ได้ เพิ่นแล่นแต่เก่าก็แล่นกับตานาคตานิกก็บ่ได้พี่น้อง ก็ย่าก็เสียใจหน่อยเดียวแหละ แต่ว่าเฒ่าแล้วบ่เสียใจแล้วพี่น้องเนาะ เสียใจแต่ว่าเพิ่นตายไปแล้วก็อยากได้ของรักของหลวงมาเฮ็ดนำเพิ่นให้มันมีหน้ามีตาหน่อยหนึ่งหั้นนะพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าเว้าใส่เนาะ ก็บ่แม่นว่าเว้าใส่อ้ายน้องบ้านเมือง บ่เว้าใส่พ่อใส่แม่ บ่เว้าใส่ภาครัฐเนาะ แต่ว่าคิดอีตนเพิ่นเนาะ เฮ็ดเสิกเฮ็ดเสือมาเท่าใดปี ตาบอดตาจีก สร้างมาได้แล้วก็มาบัดเฒ่าแล้ว แล้วบ่มีคนที่มีเงินมาเบิ่งมาแยงนะพี่น้องเนาะ จั่งซั้นจั่งว่าฝากฝังพี่น้อง ใจสู้ เฮาก็ได้ พ่อแม่กับลูกนี่ก็ใจสู้ ซอยเนาะ ซอยเหลือหมดความสามารถ ลูกเต้าเลยล่ะ เอา สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใผเห็นก็กดไลค์กดแชร์ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้เว้าผิดพลาดอภัยไผเด้อพี่น้อง เว้าตามความจริงเนาะ เอา ขอบใจพี่น้อง